สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณ Kru Pim อีกแล้วนะคะ ในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในหน่วยบางแสนแสนสุขนั่นเองค่ะ วันนี้คุณ Kru Pim ก็จะพาเด็กๆนะคะ มาทำทะเลจำลองกันค่ะ ซึ่งกิจกรรมศิลปะนะคะ คุณ Kru Pim ก็ได้เตรียมใบงานไปให้เด็กๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะมาทำกิจกรรม บางแสนแสนสุขเกี่ยวกับทะเลจำลองนะคะ เดี๋ยวเราไปรู้จักเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ชิ้นที่1นะคะ แบบใบงานทะเลและสัตว์ค่ะ 2. สีไม้ 3. กรรไกร 4. กาวน้ำ
เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะเด็กๆ ขั้นตอนแรกให้เด็กๆระบายสีลงแบบทะเลกันก่อนเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เด็กๆหยิบแบบรูปสัตว์ทะเลขึ้นมาระบายสีตามใจชอบได้เลยค่ะ เมื่อเด็กๆระบายสีแบบรูปสัตว์ทะเลเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาตัดแบบรูปสัตว์ทะเลกันค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เด็กๆหยิบแผ่นกระดาษแบบทะเลขึ้นมานะคะ จากนั้นให้นำมาพับครึ่งค่ะ เมื่อเด็กๆพับกระดาษเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กตัดกระดาษตามรอยเส้นปะที่คุณครูได้ทำไว้นะคะ เมื่อเด็กๆตัดกระดาษตามรอยเส้นปะเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นให้เด็กๆพับกระดาษตรงหัวที่เราตัดไว้นะคะ ตามคลิปเลยค่ะ เพื่อที่จะให้ ทะเลของเรานะคะ สามารถตั้งได้นั่นเองค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เด็กๆหยิบแผ่นกระดาษแบบทะเลขึ้นมาค่ะ ที่เราได้ทำการตัดไว้ จากนั้นให้เด็กๆกางกระดาษออกนะคะ แล้วหยิบเส้นที่เราได้ทำการตัดไว้ ให้มันอยู่สับหว่างกันค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะอาจจะยุ่งยากอาจจะให้ผู้ปกครองในการช่วยทำได้นะคะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆนำรูปแบบสัตว์ต่างๆนะคะ มาติดลงแบบทะเลของเรานั่นเองค่ะ เด็กๆสามารถติดได้ตามใจชอบเลยนะคะ ไม่ว่าจะติดด้านหน้าหรือด้านหลังค่ะ
เสร็จแล้วค่ะสำหรับทะเลจำลองของคุณ Kru Pim นะคะ เป็นยังไงบ้างน่ารักไหมเอ่ย สวยไหม ของเด็กๆเสร็จกันหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วอย่าลืมส่งผลงานเข้ามาในไลน์กลุ่มให้คุณ Kru Pim ครูเก๋และคุณครูนาได้ชมกันด้วยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ก็จบลงแล้วนะคะ แล้วเราพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย